One, two, three, come on!
ครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดจำหน่ายสินค้าโอท็อป ในงานเฉลิมฉลอง ศรีสะเกษครบรอบ สองร้อยสามสิบแปด ปีครับ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ในสุ่มสมุนไพรซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปนะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์ เจ้าของร้านเพิ่น
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายทองจันทร์วงศ์สุโภ
ครับ
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ กลุ่มสมุนไพรป่าชุมชนโนนใหญ่ครับ
ครับ
พอดีเรามีสมุนไพรมาเสนอครับ มีหลายอย่างครับ อย่างของผมมีลูกประคบเป็นหลัก ลูกประคบนี่ก็จะ ผลิตภัณฑ์ของเราจะมี คัดสรรได้ห้าดาวครับ
อืม
ส่วนประกอบก็จะมีพวกไพลพวกขมิ้น แล้วก็ พวกนี้จะ ใช้ประคบในการแก้ปวดแข้งปวดขาปวดเส้นปวดเอ็นคลายกล้ามเนื้อนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมี แก้ปวดฟัน มีน้ำมันนวดครับ แล้วก็จะมียาดอง แล้วก็มีสมุนไพรอื่นๆ ที่สำคัญของเราก็คือ รากสามสิบครับ รากสามสิบคือสาวหรือสาวร้อยผัว
ตัวนี้ถือว่าเป็นพระเอกในงานเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับผม ครับ
<laughs> รากสามสิบ
สาวร้อยผัวนี่มันก็จะดูแลเกี่ยวกับฮอร์โมนของเพศหญิงครับ ครับ มันก็จะดูแลคืนความงามให้กับสตรีดูแลเกี่ยวกับช่องคลอดครับ เกี่ยวกับประจำเดือนครับสำหรับสตรีที่ วัยทองก็จะกินดีมากครับ สมุนไพรชนิดนี้สามารถกินได้ทั้งสดทั้งต้มดื่มได้นะครับ เราจะกินสดก็ปอกหัวนี้ แล้วก็ใช้กินกับน้ำพริก กินกับส้มตำกินกับยำได้ครับ หรือเรียกว่ากินสดๆได้ ถ้าต้มดื่มร่วมกับฟางก็จะดูแลเกี่ยวกับเลือดลม ดูแลเกี่ยวกับประจำเดือน ดูแลผิวพรรณสตรีทำให้ผิวพรรณเต่งตึงมีน้ำมีนวลครับ
รสชาติเป็นไงครับเวลาเรา
รสรสชาติของมันนี้ก็จะออก หวานหวานนิดๆครับ
หวาน
ครับ
มีขมมีเฝื่อนอะไรไหม
ไม่จืดมากก็มีขมมีเฝื่อนนิดหน่อยครับ
อ๋อ
แต่ไม่มากครับ
ต้มต้มเพียวๆเฉพาะ ตัวยารากสามสิบหรือมีตัวอื่นผสม
อ่า ไม่ครับอยากจะแนะนำแนะนำใส่กับร่วมกับฟางครับจะดีมาก คือฟางมันจะดูแลเกี่ยวกับเลือดลมอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ไปส่วนประกอบอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับต้มร่วมกันสองอย่างจะดีมากเลย ทั้งจะได้สีทั้งจะได้รสชาติที่น่ารับประทาน ครับ
ตัวนี้เป็น รากสามสิบที่เราปลูกหรือว่าเอามาจากธรรมชาติครับนี่
ครับมันมีทั้งธรรมชาติมีทั้งปลูกครับ อย่างนี้ผมก็ปลูกปลูกอาศัยดินทรายมันจะหัวสีขาวดีนะครับ
โอ้มันมันมันชอบประเภทดินทราย
ครับจะยาวครับมันชอบดินดินทรายมากกว่าครับ
อืม
ถ้าดินล้วนปนทรายเนื้อเขาจะออกผิวสีดำ ครับเป็นผิวสีน้ำตาลนิดนึง
ครับผม
ครับแต่ถ้าเป็นดินทรายมันจะออกสีขาวครับ
โอ
มันก็จะรสหวานกว่ากัน
้ย หัวยาวพี่น้องเอ้ย ไอ้ต้นนี่ ประมาณอายุมันประมาณจักปีได้ซ้ำนี่
ต้นนี้นี่อายุประมาณได้ห้าถึงสิบปีครับ
ห้าถึงสิบปี
ครับผม
ต้นนี้ขุดจากป่าเลยแมันบ่ครับนี่
ตัวนี้เราเราปลูกที่บ้านเราก็จะใส่
โอ้ปลูกที่บ้าน
ใส่ดินดินทรายนะครับใส่ดินทราย
เอาดินทรายมาปลูก
ปลูกปลูกใต้ต้นไม้ครับ จะ
ตัวนี้ ผลิต แต่ละปีผลิตได้หลายบ่ครับอยู่ที่บ้านที่สวน
อ่าอยู่ที่สวนมันก็มีน้อยครับผมมีไม่ถึงห้าสิบกอครับ
แต่ว่าที่ได้มาส่วนหนึ่ง
ก็ครับ
เกิดจากการไปหาใน
ในป่าด้วย
ในป่ามาด้วย
ครับ
ครับ
ก็คือเรา เรามีทั้งของป่ามีทั้งของที่บ้านเสริมยังหาไม่ทันเราก็ที่บ้านอย่างนี้ครับ
อื ม
ก็พยายามปลูกเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ แนะนำท่านผู้ชมหน่อยถ้าสมมติว่ามี ลูกค้าต้องการสมุนไพร เขาเรียกว่ารากสามสิบหรือสาวร้อยผัวนี่แนะนำให้ติดต่อที่ไหนได้
ครับสามารถติดต่อได้ที่คุณทองจันทร์วงศ์สุโภครับ บ้านเลขที่ยี่สิบหมู่ที่เจ็ดตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษหรือเฟซไลท์ ศูนย์หก สามศูนย์เจ็ดห้าแปดสองห้าเก้าเบอร์โทรก็ศูนย์หกสามศูนย์เจ็ดห้าแปดสองห้าเก้าครับผม
ครับผม ครับขอบคุณสำหรับ รากสามสิบ หรือสาวร้อยผัวที่ ได้รับทราบข้อมูลดีๆมีตัวอื่นที่ที่อยากจะโชว์ไหมวันนี้นอกจากตัวที่ว่านี้
ครับ นอกจากตัวที่ว่านี้ก็คือปลาไหลเผือกครับ
ปลาไหลเผือก
ครับปลาไหลเผือกนี่ก็จะเป็น พระเอกของสำหรับผู้ชายเลยนะครับ
อืมฮึปานใหม่ขั้นเท่าเลยพี่น้อง
ครับ อันนี้เขาจะเป็นไม้หัวครับต้นเขาจะเล็กนิดเดียวครับ ปลาไหลเผือกนี้จะ เพิ่มเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศชายมากกว่าครับ
ครับ ตัวนี้ตัวตัวนี้
ก็จะรักษาเบาหวานความดันได้ด้วย
ตัวนี้มันอย่างลึกลงขนาดนี้บ่
ครับสามมันมันมันลึกมากกว่าสองเมตรนะครับ
ลึกกว่าสองเมตรโอ้ย
ครับ ส่วนมากก็จะหัวตรงพอดีตัวนี้มันหัวคดหน่อย
อืม
อ่า
ตัวนี้ เราหาจากในป่า
ครับหาจากในป่าครับ
อ่าเป็นพืชยืนต้นชนิดหนึ่ง
ครับที่
มีชื่อว่าปลาไหลเผือก
ครับ
อ่าสรรพคุณก็มีบำรุงร่างกายบำรุงฮอร์โมน แก้เบาหวานมะเร็งความดัน แก้เบื่อเมาหมายถึงเบื่อเมาเมาเหล้าก็ทานได้ใช่ไหม
เมาเหล้าเมาเห็ด
อืม
ต่างๆเมาหอยก็สามารถแก้ได้นะครับ
ขับสารพิษต่างๆในร่างกาย
ครับขับสารพิษต่างๆครับ
ถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย
ครับถ้าแมลงสัตว์กัดต่อยเราก็ฝนใส่
ตัวนี้วิธีใช้เอาไปทำยังไง
แมลงสัตว์กัดต่อยแล้วก็ฝนใส่น้ำมะนาวทา
คนใส่น้ำมะนาวแล้วก็ทาบริเวณ
ครับ
อืม
ถ้ากินของผิดเบื่อเมาอย่างนี้ก็ฝนใส่น้ำซาวข้าวให้กิน
อืม
ครับ
ถ้าเพื่อบำรุงร่างกายบำรุงฮอร์โมนล่ะ
ถ้าบำรุงร่างกายบำรุงฮอร์โมนเราก็ตัดทีละน้อยประมาณสักสองข้อมือต้มดื่มครับกับน้ำต่อน้ำหนึ่งขวด
ต้มดื่มอ๋อ วันละ
วันละ หนึ่งถึงสามครั้งก่อนอาหาร
ครับผม
ครับครั้งละหนึ่งแก้ว
ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับอยากให้พี่น้องได้รู้จักก็คือปลาไหลเผือก
อ่า
อ่าผู้ชายหลายท่านรู้จัก <laughs> ปลาไหลเผือกที่เพิ่นโชว์หัวมันให้เห็นมาหานะครับตอนนี้เพิ่น อ่า ตัดสับเป็นชิ้นแล้วนี่ ถุงนี้ต้มได้ประมาณกี่หม้อครับเนี่ย
โอ้ถุงนี้ต้มได้ประมาณ สิบกว่าหม้อนะครับ
สิบกว่าหม้อโอ้หลายแห้ง
เพราะว่าหม้อหนึ่งใส่แค่ประมาณสามชิ้น
อืม
ต่อน้ำหนึ่งลิตร ครับเวลาดื่มก็ดื่มครั้งละหนึ่งแก้วก่อนอาหาร
สรรพคุณมันอีหยังเนี่ย
สรรพคุณแก้เบาหวานความดันแก้โรคตับโรคมะเร็งปกติแล้วดูแลเกี่ยวกับผู้ชายนี่นกเขาไม่ขันนี่ดีมากเลย
โอ้
ครับต้มแล้วก็ชงกาแฟดื่ม
บำรุงผู้ชาย
ครับ
นกเขาไม่ขันใช้ได้เลย
ครับ
ยืนยัน
ยืนยันครับยืนยันได้
ยืนยันยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับไม่เชื่อก็ลองดู
<laughs> ตรงนี้จำหน่ายเท่าไหร่ครับนี่
ไม่ ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทเนาะต้มได้ประมาณจักหม้อก็
ต้มได้ประมาณสิบหม้อสิบกว่าหม้อครับเพราะว่าเราใส่แค่ประมาณสามชิ้น
สิบกว่าหม้อ อ๋อโอ้ยคุ้มค่าคุ้มค่า
อ่า
อ่าคุ้มค่าถ้าพูดถึง ยา ในตำรับปัจจุบันนี่ต่างกันแห้งห้าสิบบาทตัวนี้กินได้เป็นเกือบเดือน
ครับ
อ่าสมุนไพรตัวต่อมาอีก ที่อยากจะนำเสนอ อ้าวมาแล้ว
อันนี้เถาวัลย์เปรียง
เถาวัลย์เปียงบ้านเฮาเอิ้นอิหยังก็
อ่า เกลือตะปา
เครือตะป่า
อ่า
โอ้ถ้าพูด
อันนี้เป็นยาคลายเส้นแก้ปวด
ไทยเส้นอ่า
ครับแก้ประดงแก้ริดสีดวงได้ครับปวดเส้นปวดเอ็นคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อได้อย่างดี
ครับ
ใส่ต้มเดิมอันนี้กับแบ่งประมาณสองหม้อครับ
แบ่งสองหม้อ
ครับต่อน้ำลิตรครึ่งต้มได้สองสามเทือต่อหม้อ
ครับ ไอ้เถาวัลย์เปียงนี่บ้านเฮาเอิ้นว่าเครือตะป่าเนาะ
ครับผม
มันมีอยู่ตามท้องไร่ท้องนา ถ้าสมมติว่าเฮาไปหามามากินเลยเฮ็ดเองเลยก็ได้แม่นบ่
ได้ครับได้สับตากให้แห้งเสร็จแล้วก็มาต้มดื่มได้
อ๋อ สับตากให้แห้งแล้วก็มาต้มดื่มเนาะ
ถ้าถ้าอยากได้รสชาติดีแล้วก็ไป ย่างไฟก่อนสักหน่อยนึงให้เหลือง
ย่างไฟให้มันหอมๆ
ๆครับผม
คลายเส้นแก้ปวดแก้ประดงแก้ริดสีดวง
อ่า
อ๋อนี่คือสมุนไพรเปียง
ครับเถาวัลย์เปรียง
อันนี้เด้หัวโคลอแคแลนี่มันหยังนี่
อันนี้ทรหด
ทรหด
ทรหดหรือโกดหัวบัว
บ่แม่นทรหดอดทนตัว
บอครับบอ
<laughs>
อันนี้แก้ลมวิงเวียนแก้คลื่นเหียนอาเจียนอ่ากินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับต้มดื่มอ่า
อ๋อต้มดื่มอันนี้มันเป็นพืชคือกันเนาะ
อันนี้มันเป็นพืชหัวที่อยู่ตามภูเขาเป็นไม้จีนครับ
อ๋อ แก้วิงเวียนศีรษะ
ครับ
ได้มาจากไสตัวนี้
อันนี้ซื้อจากร้านยาครับ
ร้านยาเนาะ
อ่า
นี่เด้ตัวนี้เป็นหยังเด้
อันนี้โกดสอ
โกดสอ
แก้หอบหืดภูมิแพ้ครับ
เว้าให้ภาษาบ้านเฮาชื่อว่าจั่งใดหรือชื่อนี้เลย
ภาษาบ้านเฮาบ่บ่ฮู้ชื่อครับเพราะว่ามันเป็นยาจีนนะครับ
อืมโอ้อันนี้เป็นตำรับของยาจีนเนาะ
ครับสำหรับยาจีนที่เราใช้มาแต่โบราณ
อืมอ่าทีนี้มาเบิ่งบาดนี้ สิงสิงคอทองแดง
อ่าสิงห์ทองแดง
<laughs> ไอ้สมุนไพรดองเหล้า
อ่า
อ่าตัวนี้มีสมุนไพรประมาณจักตัวอยู่ใน
อ่าอันนี้ ประมาณสักสามสิบสองตัว
โอ้หลักๆก็มี
หมากระทืบโลงโดไม่รู้ล้ม
โด โดไม่รู้ล้มม้ากระทืบลง
อ่า สาวน้อยตกเตียง
ฟัง โอ้ยฟังสองซื่อเนี่ยกับสามซื่อเนี่ยก็พอแห้งแล้วนี่
อ่า
อีหยังอีกครับ
มันก็จะมี สามสิบสองประดง มีสาวน้อยตกเตียง มีโด่ไม่รู้ล้ม มีกำลังเลือดม้า มีกราวเกลือแดง มีกระวาน มีแส้ทลายม้า มีช้างสาร มีกำลังเสือโคร่งครับ
ครบชุดเลย
ครับ
สุดๆเลย ตัวนี้ขาย
ราคาห่อละหนึ่งร้อยบาทครับ
ห่อละหนึ่งร้อยบาทอ่าโอเคนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องสนใจเด้อเพิ่นขายทงทั้ง นั่นอยู่บ่
ครับ ส่ง ส่งทั้งไปรษณีย์ ส่งเคอรี่ได้ครับผม
ทางไปรษณีย์ทางเคอรี่ได้เนาะเดี๋ยว
ครับ
รายละเอียดก็จะมีที่อยู่ให้ตามที่แนะนำไว้ในคลิปนะครับ เดี๋ยวจะให้รายละเอียดทิ้งไว้
อ่า
ท้ายคลิปอีกที่หนึ่ง เอ่อนี่สมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง มีชื่อว่าคังคี อ่าพี่น้องทั้งภาคอีสานเฮาถ้าบอกว่าต้นคังคีหูเลยล่ะครับ เป็นสมุนไพรที่หาง่ายๆในทงไร่ทงนาเฮาสมัยแต่ก่อน อ่าตัวนี้มีสรรพคุณอย่างไรครับคังคี
อันนี้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับ แก้โรคกระเพาะขับลมในโรคกระเพาะขับลมครับ ขับลมในกระเพาะอาหารลำไส้
อืม ภาษา สมุนไพรเขาเอิ้นว่าจั่งใด
เรียกว่าเจตพังคี
เจตปังคีเนาะ
ครับ
อันนี้ขายถุงเท่าใดครับนี่
ถุงละห้าสิบบาทครับ
ถุงละห้าสิบบาทเนาะ
ครับ
ต้มครั้งเดียวบ่
ไม่ครับแบ่งต้มครับ
แบ่งต้มเนาะได้จักประมาณจักหม้อ
อันนี้แบ่งประมาณสามหม้อครับ
สามหม้อเนาะ
ครับ
สามหม้อต้ม ต้ม
ต้มเทื่อหนึ่งเขาก็ใส่น้ำหนึ่งลิตรครึ่ง
หนึ่งลิตรครึ่ง
ครับ
อ่าในในหม้อหนึ่งนี่ใส่น้ำได้กี่เอ่อต้มได้ประมาณกี่ครั้ง
สองถึงสามครั้งครับ
สองสามครั้งต่อหม้อเนาะ
อ่า
ถุงนี่ต้มได้สามหม้อ
ครับ
อ๋อ
สามารถดื่มแทนน้ำได้ครับ
ดื่มแทนน้ำได้
ครับ
ฝาง
ครับฟาง
ฝางต้นฝางบ้านเฮาอันนี้เป็นแก่นฝาง
อ่า
ทุกมื้อนี้หายากแล้วครับพี่น้องต้นฝางถูกทำลาย นอกจากเป็นสมุนไพรแหละก็เคยศึกษาว่าเอาแก่นฝางตัวนี้ไปตอกต้นมะ ขนุนมันก็จะออกดอกออกหมาก
ครับ
อันนี้สรรพคุณแก้หยังนะครับ ฝาง
อ่า ขับเลือดร้ายถ่ายเลือดเสียบำรุงเลือดครับ ตกต้นไม้รถล้มควายชนต้มกินละลายเลือดได้อย่างดีครับ บำรุงผิวพรรณขับฤดูสำหรับสตรี
อืม ห่อนี่ราคา
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทครับพี่น้องบ่แพง นะ ฝางฝาง
อ่า อันนี้คือดาวอินคา
ดา
อ่า ดาวอินคาก็จะ
ชาถั่วดาวอินคา
อ่า ลดคอเลสเตอรอลครับ ลดไขมันในเส้นเลือดครับ
อืม
ลดพุงบำรุงกำลัง บำรุงสมอง จะมีสารโอเมก้าสาม โอเมก้าหก ครับ อันนี้ห่อละร้อยบาท
ห่อละร้อยบาท
เวลาดื่มเราก็ใช้ประมาณสามชิ้น ใส่แก้วน้ำเสร็จแล้วก็กดน้ำร้อนใส่ น้ำจะออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆ ดื่มง่าย หอมอร่อย
ส่งคือชา
ครับผม
อ๋อ
กากก็ทิ้ง
ชาถั่วดาวอินคา
อ่า
อันนี้มันปลูกได้บ่ในประเทศไทยเรา
เขาก็ปลูกกันอยู่ครับในบ้านเรา
บ่อืม
อันนี้คั่วอบมาเรียบร้อยเปลือกมัน
อันนี้ ต่อไปแก้
แก้ประดง
ประดง อันนี้สมุนไพรหลายตัวเนาะ
อ่า
หลักๆมีอย่างแน่
มันจะมีพญาเขาคอนมีฝางมี กำแพงเก้าชั้นกำแพงเจ็ดชั้น
อืม
ครับแล้วก็จะมี ดาวอินคาครับมีเถาวัลย์เปรียง ครับมีปลาไหลเผือก ใช้ต้มดื่ม
ตัวนี้
แก้ปวดแข้งปวดขามึนชาตามแข้งตามขาครับ
แก้ปวดแข้งปวดขา สรุปว่าในห่อนี่สมุนไพรหลายๆอย่างอยู่นำกันเนาะ
ครับผม
เอามารวมกันอยู่ที่เดียว
ครับรวมกันอยู่ที่เดียว
ครับสองมัด สองมัดร้อยบาทบอกเพิ่นขายปกติ
ครับร้อยบาทครับ
ร้อยบาท เงาหนึ่งก็ได้ตั้งหลายมัดเนาะตัวนี้ได้บ่ประมาณจักโลสองโลบ่
บ่ถึงครับบ่ถึง
บ่ ทั้ง
ปกติมันก็สี่มัด
ทั้งเบิดนั่นบ่
ครับ ปกติมันก็สองร้อย
อืม
เพิ่นถามซื้อ
เอาอุดหนุนกันล่ะครับมัดสุดท้ายหัวสุดท้ายเอาเบิดโคนเลยเพิ่นว่าเอาไปฝากพี่น้อง
อ่ามันก็ได้ไปปลูกว่า ประโยชน์
<laughs> สมุนไพรรากสามสิบหรือสาวร้อยผัว เบิ่งโชว์ขึ้นเบิ่งใหญ่ส่ำไหนโคนหนึ่ง
ไหนครับ
<laughs> โอ้ยใหญ่แห้งใหญ่แห้งต้นเดียว อืม
เวลาปลูกมันจะเกิด
ครับ
แน่นอน